เบื่อจังเลยเฮ้อทำไงดีล่ะ อะไรเนี่ย แซมมี่แวะมาหาฉันสิ รักนะเนทีรี ฮัลโหลเนทีรี ฉันกำลังไป หวังว่าเธอจะได้ยินฉันนะ ชาวโลกทั้งหลายฉันต้องไปแล้ว แพนโดร่ารอฉันด้วย
เราจะเป็นคนแรกที่ลงจอดบนแพนโดราและพบกับทารกน้อยเนย์ทีรี และเจ้าเสือเพื่อนยากจะนำเธอไปสู่การแปลงร่าง ก่อนอื่นเราจะต้องใช้ดินปั้น เธอดูเหมือนชาวนาวีขึ้นมาแล้ว และจากนั้นเราก็จะเคลือบตัวตุ๊กตาให้เป็นสีฟ้าทั้งตัว เอาล่ะมาวาดตาให้เธอดีไหมจ๊ะ ไม่เอานะ แค่จักจี้นิดเดียวเอง <laughs> และเราก็จะลืมลวดลายของชาวนาวีไปไม่ได้ สวยมากเลยจ้า เราจะใช้แปรงบางๆทาลายสีฟ้าอ่อนลงไปบนแขน ขาและทั่วร่างกายของตุ๊กตา มาทำผมด้วยริบบิ้นสีดำที่บิดเป็นเกลียวกัน มันดูเหมือนผมเปียของจริงเลยล่ะ และทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวนาวีก็เรียบร้อย ดูเธอสิคะ ที่เหลือก็คือทำชุดแนวสาวป่าแสนสบายให้กับเธอ แบบนี้แหละใช้เลย แล้วก็เพิ่มเครื่องประดับลงไป เพียง <laughs> ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว กลับสู่พงไพรนะจ๊ะเนทีรีน้อย การผจญภัยรอเธออยู่ ฮะ นั่นอะไรนะ เอ้าไม่นะ พวกเขาเจอกันและกลายเป็นเพื่อนซีดูสิกำลังปิกนิกกันด้วยล่ะ มันสนุกมากเวลาอยู่กับเพื่อน เนทีรีน้อย happy สุดๆ
ใครปีนขึ้นไปบนยอดไม้ล่ะนั่น ลงมานะ
ลงมาได้แล้วสาวน้อยได้เวลานอนแล้ว เร็วเข้า เนทีรีต้องมีเปลเพื่อให้นอนหลับสบาย และแน่นอนมันต้องสวยด้วย เรามาตกแต่งด้วยต้นไม้กัน นี่และก็นี่ เราจะติดพืชที่หายากที่สุดในแพนโดราด้วย นี่ไงล่ะ สวยมากเลย เนทีรี เธอพร้อมเห็นบ้านใหม่ของเธอหรือยังจ๊ะ หลังจากเล่นสนุกเด็กน้อยก็จะหลับฝันหวานในเปลของเธอ โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
ไงสาวน้อย ใครสั่งเมือกสำหรับปาร์ตี้มา
เฮ้ย เบาๆหน่อยไม่ได้หรือไง
เอ้าโทษทีนะ ใช่ๆการนอนของเด็กสำคัญที่สุด ฉันก็คิดว่างั้น
<laughs>
เบาๆสิ ไม่ได้ยินที่เธอพูดหรือไง
ระหว่างที่ทุกคนเถียงกันอยู่เมล็ดพืชวิเศษก็หล่นลงมาบนตัวน้อย ว้าวไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย อีวากำลังส่งสารถึงเรา ดูเหมือนว่าเราจะต้องแปลงร่างใหม่อีกครั้ง หวัดดีอีกครั้งจ้าสาวน้อย เธอโตขึ้นเยอะเลยนะ เยี่ยมมากเลย ช่วงวัยนี้ชาวนาวีจะมีลวดลายบนผิวใหม่อย่างสวยงาม
และผมของพวกเขาก็ยาวขึ้นด้วย
นี่ชุดของเธอจ้าอยากลองใส่ไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นจังฉันต้องถ่ายรูปไปให้ผู้ติดตามสักหน่อย อะไรเนี่ย
เย้ จับให้ได้สิเนทีรีรอด้วย <laughs> แล้วแซมอยู่ไหนล่ะ
เพี้ยนกันไปใหญ่แล้วอุ๊ย
ตุ๊กตาวิ่งเล่นจนเหนื่อยจึงนั่งพักและทุกคนก็วุ่นวายกับตัวเองสงสัยจังว่าวันนี้ดวงดาวจะบอกอะไรกับเราบ้าง ฉันจะสร้างผลงานดึกดำบรรพ์ชิ้นเอกคอยดูนะ เฮ้เร็กซี่อยู่ไหน เธอซ่อนตัวตรงไหนนะเธออยู่ไหนจ้า ราเฮ้เธอหาฉันไม่เจอหรอก
ไม่ต้องห่วงฉันอยู่นี่แล้ว เฮ้นี่เหรอสิ่งที่ฉันหวังไว้
แซมมี่แซมมี่ไปกันเถอะฉันจะโชว์วิธีทำว่าวให้ดู
เธอทำได้เหรอโอ้แม่เจ้าฉันมาแล้ว
โครงของว่าวประกอบด้วยแท่งไม้สองแท่งรูปกากบาท เราจะต่อปีกด้วยไม้แท่งที่สั้นกว่า และมันจะออกมาเป็นแบบนี้ดูดีใช่ไหมคะช่วยกดไลค์กันด้วยนะทีนี้เราก็มาวาดปีกและตัดออกจากกระดาษโฟมกัน มันง่ายมากๆเมื่อทำปีกเสร็จแล้วเราก็จะทาด้วยสีฟ้ากัน เราจะติดขนนกลงไปด้วย ว้าวน่ารักจังดูปีกแสนสวยนี่สิคะ <laughs> และว่าวของเราก็พร้อมบินครั้งแรกแล้ว ดูสิมันเลือกเนทีรีให้เป็นเจ้าของมันด้วยล่ะ <laughs> บินเลยเจ้ามังกรของฉัน
ไปกันเถอะฉันจบโรงเรียนศิลปะเมือกมาฉันรู้ว่านายต้องวาดรูปนั้นยังไง
เย้ ว้าวนี่อะไรอะวาดไปเลยเนทีรีค้นพบที่ซ่อนของสิ่งที่มาจากดาวโลก <laughs> แต่เพื่อนๆชาวป่าไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร เอ้าสวยมากเลยมันคืออะไรเนี่ย <laughs> หมวกนี้ตลกจังแต่ก็เหมาะกับเธอดีนะ ระหว่างนั้นเองไม่มีใครสังเกตเลยว่าเนทีรีน้อยได้คลาดสายตาไป <laughs> สาวน้อยของเรากำลังรอการแปลงร่างใหม่แล้วว่าแต่ตอนนี้เธอเริ่มเป็นสาวแล้วนะ เธอจะต้องมีชุดใหม่อย่างแน่นอน แล้วก็ห้ามลืมเครื่องประดับของชาวนาวีด้วย เอาละตอนนี้เนทีรีพร้อมกลับบ้านแล้วลาลาลา เอ้าหินก้อนนี้น่าสนใจดีจัง ว้าวเนทีรีไขความลับของสมาร์ทโฟนได้เธอรู้วิธีถ่ายรูปเซลฟี่เฉยเลย
ว่าแต่ว่าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ฮิฮิ
โอ้ <laughs> แซมมี่อย่าโชว์เกมให้เธอดูสิเห็นไหมเธอเริ่มติดมือถือแล้วเฮ้เนทีรีหวัดดีไปล่าสัตว์กันเถอะเธอไม่ได้ยินฉันเลยเร็วเข้าเธอต้องเลิกใช้มือถือ อะไรเนี่ยโอ้ตัวช่วยมาแล้วจ้าใครเอ่ยมีปีกใหญ่ขนาดนี้ว้าวนี่มันโทรุกชนี่มาบินกันให้สูงๆเลย เยี่ยมไปเลย งั้นมาทำมังกรของเรากันเถอะ เราจะบิดลวดเส้นหนาและติดชิ้นส่วนที่จะเป็นแขนและขาด้วยเทป ส่วนลวดเส้นบางเราจะใช้มันทำเป็นหางและอุ้งเท้า อุ๊ย โทรุกยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ เรามาเพิ่มฟอยล์เพื่อทำให้มันหนาขึ้นกัน Perfect และตอนนี้เราก็จะสร้างลำตัวด้วยดินน้ำมันค่ะ พร้อมไหมคะทุกคน ตูมมันควรจะออกมาเป็นแบบนี้นะ จากนั้นก็เกลี่ยพื้นผิวให้ดีเพื่อไม่ให้เห็นรอยต่อเด่นชัด ว้าว ดูสิ มังกรของเราลืมตาแล้วค่ะ
และคุณก็ต้องย่างจนมันตัวเป็นสีเหลืองทอง
ย่างที่ไหนล่ะ เราต้องทาสีต่างหาก นี่เธอเป็นอะไรของเธอ
เฮ้ยสงสัยฉันค้น Google มาผิดน่ะโทษทีนะซูซี่
เราติดกระดาษโฟมลงไปบนปีกเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็คือต้องแต่งพื้นผิวด้วยสีอะคริลิก วู้ฮู้ พวกเรากำลังเดินทางผจญภัยครั้งใหม่แล้ว อย่าไปไหนนะคะ เอ้า ฉันรักดาวแพนโดราของฉันจริงๆ
แต่ฉันยังไม่ชินกับที่นี่เลย ช่วยแก้มัดทีสิ
ดูสิ ระหว่างเดินเล่นไปมาเนทีรีก็โตขึ้นอีกแล้ว จิตวิญญาณบอกว่าได้เวลาไปพบกับอีวาแล้ว ดีจัง เราเตรียมโคมไฟใยแก้วมาเพื่อทำต้นไม้วิเศษแล้ว มานวดดินน้ำมันกัน ฮึบ ฮึบ เร็วเข้า นวดแรงๆเลย เราจะตกแต่งฐานด้วยดินน้ำมันสีสดใส แล้วมันก็จะเป็นเปลือกของต้นไม้วิเศษ และเพื่อให้มันสมจริงขึ้น เราก็จะกรีดมันให้เป็นร่อง ต้นไม้เรืองแสงจะต้องมีเปลือกสีแวววาวด้วย สวยมากเลย เราจะตกแต่งกิ่งด้วยลวดกำมะหยี่ แค่พันมันไปรอบๆแบบนี้ ใบไม้แบบพิเศษนี่จะทำให้ต้นไม้ดูมีความขลังขึ้น ทีนี้มาดูกันว่าต้นไม้วิเศษเราจะเรืองแสงได้สวยแค่ไหน ว้าว มันมีเสียงเพลงด้วย เหมือนกับวิทยุเลย และสาวๆ ก็เมาท์มอยกันได้จากทางไกล อะไรก็เป็นไปได้ในโลกเทพนิยาย
ฮัลโหล ฉันอยากสั่งต้นไม้นี้ไปโลกมนุษย์ ฮะ อะไรนะ
ส่วนฉันมีแผนที่จะทำให้เพื่อนๆมีความสุข คิดว่าจะใช้เมล็ดเท่าไหร่ถึงจะพอคะ ซูซี่ถึงคิวเธอแล้ว ฉันจัดการเองจ้า เรามาติดเมล็ดนี้ลงไปบนไฟราวกัน ว้าว การตกแต่งเราเสร็จแล้ว กลับไปที่ป่ากันเถอะค่ะ ซูซี่เร็วเข้า เพื่อนๆฉันมาพร้อมแล้วนะ เธอพาเรามาที่ไหนเนี่ย เอาล่ะ ฉันจะเปิดตาแล้วนะ สุดยอด ดูสิ ทั้งผืนป่าเรืองแสงได้ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ในที่สุดฉันกับเพื่อนๆก็จัดปาร์ตี้ได้สักทีชโย
เธอเรียกดีเจมาหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันเตรียมเพลงมาแล้ว เธอเต้นแบบนี้เนี่ยนะ เอาจริงดิ
<laughs> เต้นรำที่นี่สนุกจังเลย แซมมี่อย่าบ่นนะมาเต้นกัน เนทีรีง่วงนอนแล้วมาทำเปลพิเศษให้เธอกัน เราจะผูกตาข่ายกับไม้สองแท่งนี้ให้แน่นๆ จากนั้นก็แขวนมันไว้ <laughs> เราจะปูพื้นด้วยใบไม้เขตร้อนใบใหญ่ๆ และตกแต่งเปลด้วยเถาวัลย์ดอกไม้ ทั้งสวยและแสนสบาย แบบนี้ไงคะ วันนี้ทุกคนเล่นสนุกกันมากและนอนหลับปุ๋ยอย่างรวดเร็ว ตุ๊กตาของเราต้องฝันดีกันแน่ๆเลยค่ะ
ฉันต้องกลับโลกแล้ว สู่คงคิดถึงฉันแย่ รับชมวิดีโออื่นๆและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย